สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนตำแตงกับปีกไก่ทอด ปีกไก่เล็กเพื่อนๆจ๋ามาวันนี้เป็นอเจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้ช่วงนี้ พรหมลิขิตกำลังมาแรงเพื่อนจ๋าอยากเป็นอเจ้าตาม อยากเป็นอเจ้าตามหาพี่หมื่น โอเคมาเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋ามาจัดกันเลยจ้าวันนี้มาในสีฟ้าเพื่อนจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม โอ้โห ไม่ไม่มีผักแก้มเพื่อนจ๋า วันนี้อเจ้าเน้นเน้นเน้นตำแตงกับปีกไก่ อืม แบบ อืม เห็นปีกไก่หนูไหม สิงโตกินไหม อืม อืมปีกไก่แบบว่า แซ่บ อืม กิน นะ อืมเบิกมะนาว อ่ะ อืมต้องเรียบร้อยหน่อยอืม อืม อืม รอก่อนสิ เฮ้ย หนูจะหาว่าไม่เรียบไม่เรียบร้อยอีก เพื่อนมันตำแตงอร่อยมาก สิงโตระวังกระดูกนะ อืม แล้วลีโออ่ะ เราไม่กินหรอ อาม่อ <coughs> ไม่มีข้าวแล้วไม่มีผัก อืม อ่า อืม ว้าว ไม่ไม่ให้กินนะกระดูกนะโอเค อืม ตำแตงวันนี้อร่อยมากเพื่อน ตำใส่มะกอก อืม มะกอกน้ำอร่อย อืมอืม ว้าว ยิ่งมี เอฟ ซี แบบว่า ถามอยู่ว่าทำไมเวลากินทำไมเราต้องอืมอืม อืม ว้าว มันแสบไงก็เลยห้องว้าวอืม อืม อืม มะกอก เพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่มะไม่ใช่ไข่นะ ไม่ใช่ไข่เด้อ บักกอก เนี่ยตำน้อยวันนี้ อร่อยอะตำน้อยอะไม่อิ่มอะ อืม โอ้ย ว้าว อืมอืม หมักเองอืม หมักเองอร่อยเองเพื่อน สดน้ำ โอ้ อือหือ เพื่อนจ๋าหมดแล้วอ่ะ เบิดแล้วเด้ หมดแล้วอ่ะแตงกวาหมดแล้ว อืมแต่ก็ พอดีนะ พอดีอิ่ม ตะกี้ตะกี้นึกว่าจะไม่อิ่ม โลโพตาโป โอเคค่ะเพื่อนจ๋าอิ่มแล้วเด้อ ตำแตงกวาปลาร้าสมกอกน้ำกับปีกไก่โหสุดยอดมากจริงวันนี้เมนูวันนี้ ถ้าอเจ้ากินไม่สุภาพกินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ อเจ้าบ๊ายบายค่ะ